5 Minute Podcast brought to you by
ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาสร้างช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที กับการฝึกวินัยให้กับตัวเองนะครับ ท่านนี้ถามมาว่ามีวิธี มีวินัยที่ง่ายๆบ้างไหมครับผมรู้ว่าตัวเองควรทำอะไร แต่พอถึงเวลารู้สึกขี้เกียจผัดวันประกันพรุ่งขึ้นมา สุดท้ายพอเจอไฟหล่นก็ออกมาทำแบบรีบๆตลอดเลยนะครับ กระบวนการในการฝึกวินัยที่ผมคิดว่า work ที่สุดสำหรับผมนะ คือสิ่งที่เราเรียกว่าการย่อยเป้าหมายนะฮะคืออย่างเป้าหมายเนี่ยผมตอนนี้ผมกำลังจะซ้อม แข่งวิ่งบางแสน21นะฮะต้นปีนะ ก็มีแอปพลิเคชันมา เนี่ยมาซ้อมด้วยนะฮะก็ Win Training นะฮะ Win Training เนี่ย คือผมเนี่ย คุณหมอแป๊บมาคุยกับผมนะคนที่ทำแอปเนี่ยแล้วก็ บอกว่าเอ้ยลองมาใช้แอป Training ดีไหมนะฮะซึ่ง อันเนี้ยผมชอบมากเลยเพราะว่าเนี่ยคือการฝึกวินัยที่ดีเพราะปกติผมก็ออกกำลังกายอยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันจะทำให้ กระบวนการในการที่เรา ไม่แม้ฉันขี้เกียจอะไรเงี้ยมันน้อยลงนะฮะ ดังนั้น การออกแบบ เรื่องที่เราอยากได้ สมมุติว่าเราอย่างนี้ยกตัวอย่างนี้ผมชอบยกตัวอย่างนี้ นึกถึงบริษัท สมมุติว่าเป็นธนาคารนะฮะ เราอาจจะมีเป้าหมายแบบใหญ่มากๆนะครับ ที่แบบอยู่ไกลๆมากๆเลยเนี่ย คือเป็นธนาคารเบอร์หนึ่งของโลกสมมุตินะฮะ เราเรียกว่าเป้าหมายความฝัน แต่คุณต้องมีเป้าหมายรายปีถูกไหมฮะเป้าหมายรายปีคือโต 20% เป้าหมายรายเดือนหรือรายไตรมาสคือทำอะไร 1 2 3 4สำคัญที่สุดคือเป้าหมายรายวันวันหนึ่งคุณอยากจะไปเป็นธนาคารเบอร์หนึ่งของโลกวันนี้คุณต้องทำอะไร เป้าหมายรายวันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะไม่เกิดเป้าหมายรายวันก็ไม่เกิดเป้าหมายรายเดือนไม่เกิดเป้าหมายรายเดือนก็ไม่เกิดเป้าหมายรายปีแล้วก็ไม่เกิดความฝันที่เราอยากได้ขึ้นเป้าหมายที่เป็นความฝัน ดังนั้นคุณมีเป้าหมายอะไรเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยนะฮะลองย่อยมาดูซิว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไร ตารางซ้อมมาราธอนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยว่า โอเคคุณอยากจะวิ่งจบเวลาเท่าไหร่ เขาจะถอยกลับมาเลยว่าคุณต้องทำอะไรบ้างนะฮะวันนี้อาจจะวิ่งยาววันนี้อาจจะวิ่ง สั้นๆวันนี้อาจจะเป็นวิ่ง ใน track ก็คือมี sprint มีวิ่งเร็ววิ่งช้าอะไรสลับกันไปแบบนี้วันนี้พัก วันนี้ไปยืดเส้นยืดสายนะครับแล้วเวลาเนี่ยมันควรจะเป็นประมาณเท่าไหร่ ถึงจะอยู่ในคือสมมติว่าคุณจะอยากจะวิ่งแบบ จบสมมติ full marathon กัน full marathon จบ3ชั่วโมงครึ่ง แต่ทุกวันนี้ซ้อม วิ่ง10กิโลยังวิ่ง pace 7 pace 8อยู่เลยเนี่ยทำยังไงจะลด pace มาเหลือให้มันวิ่ง3ชั่วโมงครึ่งซึ่งน่าจะเป็น pace ประมาณสัก นี่ผมเดานะนึก จำไม่ได้แล้วน่าจะแบบ5ต้นๆมั้งคิดว่าหรืออาจจะ4ปลายหรือเปล่าอะไรเงี้ย เนี่ยจะทำไงให้ลด pace ลงมาได้นะครับเขาก็จะมีตารางว่าเฮ้ยคุณต้องณถึงตอนนี้มันควรจะเป็นต้องเป็นประมาณนี้แล้วนะครับ ลดน้ำหนักก็เหมือนกัน เรามีเป้าหมายอาจจะหุ่นดีนะฮะ ภายในเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย ลดน้ำหนักอยากลดน้ำหนัก20โลเนี่ย น้ำหนัก20โลอ่ะตั้งเป้าไว้แต่วันนี้ต้องทำอะไรต้องรู้ โฟกัสที่วินัยของสิ่งที่ต้องทำวันนี้พอ นะฮะ แต่เราจะรู้ได้เราต้องวางแผนก่อนดังนั้นคำตอบว่าวิธีการทำวินัยที่ง่ายที่สุด คือคุณต้องวางแผนฮะ ว่าแต่ละวันของคุณเนี่ย จะทำอะไร นี่คือสาเหตุที่ทำไมผมถึงแบบยึดมีความผูกพันกับปฏิทินอะไรพวกนี้เยอะมากเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไม่ทำมันก็พรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้แต่ถ้า มันเป็นเรื่องไม่ใหญ่อะยกตัวอย่างเช่น วิ่งเนี่ยคือ ถ้าเกิดเราไม่มีแผนไม่มีอะไรไม่มีเป้าหมายหรือมีเป้าหมายแต่ว่าไม่ได้แบ่งซอยย่อยมันออกมาเนี่ยเราก็จะพรุ่งนี้ค่อยวิ่งแล้วกัน แต่ถ้ามีเป้าหมายเนี่ยเฮ้ยพรุ่งนี้ไม่ได้เพราะพรุ่งนี้มันมีต้องวิ่งอยู่แล้ว มันจะไปวิ่งมัดรวมกัน2วันไม่ได้วันนี้ก็ต้องวิ่งเหมือนกันนะฮะนี่แหละ คือผมคิดว่าทริคที่ดีที่สุดเมื่อคุณรู้สึกขี้เกียจแต่คุณรู้ว่าเอ้ยมันอยู่ในแผนแล้วมันมีแผนยังไงก็ต้องทำแต่ถ้าคุณไม่แบ่งแผนให้มันละเอียดพอจนลงมาถึงรายวันเนี่ยนะครับ บางทีคุณก็จะอย่างนี้แหละไม่ใช่คุณหรอกผมด้วยทุกคนด้วยแหละก็จะรู้สึกขี้เกียจ ผัดวันประกันพรุ่งไปก่อนแล้วกันแต่สุดท้ายมันก็จะไฟลนก้นครับแล้วก็งานมันก็จะออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเอง ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
5 Minute Podcast Presented by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง